สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับโอเล่ครับ โอเล่พาลุย เมื่อนี้ผมได้อัน เห็นข่าว YouTube ใน YouTube สดๆร้อนๆเลยครับ มี กลุ่มโจร สองคนครับไปปล้น ร้านยางอยู่จังหวัดเลย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับตอนนี้ตำรวจก็ยังตามตัวว่าท่านใดๆอยู่ ผมเห็นข่าวนี้แล้วปุ๊บ ผมก็กินข้าวเนาะเดี๋ยวนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ สามทุ่มสิบเอ็ดนาทีครับของวันที่ สิบหยังมื้อนี้สิบห้า สิบห้าทอข้อเฮานี่ล่ะ สามทุ่มผมกินข้าวแล้วก็ อัน เห็นข่าวใน YouTube บาดนี้ก็เลยเอ้ามาคิดพ้อว่าเจ้าของกับเปิดร้านยาง มาคิดพ้อว่าเจ้าของกับเปิดร้านยาง ห่วย มันก็อันตรายอยู่ตัวนี่คันดอกเขาถึงกับเอาอันนั้นด้วยเนาะเพราะ <coughs> ท้ายปืนนะครับ มาตีตีหัว คนที่ซื้อยาง แล้วก็ชิงทรัพย์ไป บาทนี่มันมาเห็นเป็นคลิปเจ้าของมันเดือดแห้งครับผมผมโมโหแห้งตอนเนี้ย ผมก็เลย บังเอิญว่าผมไปเห็นคลิปใน YouTube ก่อนเนาะแล้วผมก็เฮ็ดช่อง YouTube อยู่แล้ว มันละมีผู้มาคอมเมนต์ ใน YouTube ของผม ในช่องของผมเองนี่แหละ เดี๋ยวนะ หยุดคลิปไปก่อน ครับมาเบิง มาเบิงคลิป short คลิป short ที่ผมเอาลงเนี่ยเพิ่งเอาลงสองมือครับคนเบิงหมื่นสามเนี่ย
กระเป๋าคือเป็นปุ้งๆซั่นดอก
โอ้กระเป๋า
ได้ซื้อหลายแท้บ่ คือพกเงินหลายแท้
ปุ้งนี่บ่แม่นปุ้งเงินตัวครับ
ฟังครับฟังฟัง
ปุ้งของเหรียญครับ
อืม
ครับ
อืม
สิบเอ็ด
โอ้
นี่ก็บอก
เล่นได้เนาะ
อันนี้คือผมเอาลงเมื่อสองมือที่แล้วครับ
เล่นของเป็นตาเปลืองแท้
เรื่องของมันจะเปลืองเนี่ยที่
เดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้จบเดี๋ยวผมจะอธิบายครับว่าผมเป็นหยังคือเฮ็ดคลิปแบบนี้
นี่ก็ นี่ครับ
โอ้โอ้
เก้าอันนี้ แต่ว่า
สองชุด
ก็เสียนี่บ่แม่นมาโชว์ดอกครับ
เนี่ยผมก็ยังบอกอยู่แล้วว่าผมบ่ได้มา
สองชุดท้ายยังไม่เงิน
ยังแม่นเงินมันบ่คุ้มดอกครับที่สิมาปล้นผมเห็นลูกค้าหลายเจ้าอยู่เลี้ยมแนมเบิ่งกระเป๋า
โชว์ เออ
บ่ต้องมาปล้นดอกครับมันบ่คุ้มดอกมันมีแต่ใบซาวกับใบร้อยครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่
ใบพันมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
เออ ผมก็ยังบอกอยู่แล้วว่ามันบ่คุ้มดอกที่สิมาปล้นมัน
เอาปืนดีกว่า
โอเคครับรู้เรื่อง
มีแต่ใบซาวกับใบร้อย
กระเป๋าคือเป็นปุ้งๆซั่นดอกได้ซื้อหลาย
โอ้กระเป๋า
บาทนี่
แท้บ่
เบิ่ง
คือพกเงินหลายแท้
สต็อปไว้ดูบาดนี้ มาเบิ่งคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์โคตรปึกเลยครับ อย่าให้ว่านี่คักเลยเถอะ เนี่ยมีผู้หนึ่งว่าอัน ว่าเจ้าของคักว่าติว่าซั่น โอ้ยเจ้าก็ได้ก็ยังบอกอยู่ว่า นี่บ่แม่นการอวดคือบอกว่าอย่ามาปล้นผมเถาะ มันบ่คุ้มดอกมันมีเงินบ่กี่บาท แล้วมื้อนี้เป็นจั่งใดครับเขาไปปล้นกันนั่นเอา ชีวิต คนทั้งคนแล้วก็เงินตั้งว่าล้านเจ็ดน่ะเอาเจ้ามาเว้าหมายความว่าจั่งใดเอา เบิ่งบาดนี่ นี่อันผู้นี้แฮ่งคักบาดนี้คลิปนี้เป็นหลักฐานอย่างดีเหนียว พี่น้อง เบิ่งโลดเอา เป็นหลักฐานอย่างดี เบิ่งผมจะอ่านให้ฟังคลิปนี้เป็นหลักฐานอย่างดี ไปเจอตำรวจคือจบ ฝากให้คิดด้วยครับ ถ้าบ่แม่นเจ้าหน้าที่ว่าซั่นเอ้า ผมลงคลิปนี่ สาดเบิ่งนี่ ร้านยางกับร้านยางผม เออสถานที่กับสถานที่ของผม ตำรวจอยู่ไสสิมาจับผมเอา เว้าไปอีกละใบอนุญาตผมก็ขอถูกต้องตามกฎหมาย มาเบิ่งบาดนี้คลิปนี้แฮงเว้าแต่อยากหัว เอ้ยอันผู้นี่ ใส่เหรอ มันมีผู้หนึ่งอยู่ ที่อัน
ปุ้งนี่บ่แม่นปุ้งเงินตัวครับ
เดี๋ยวหยุดไปก่อนคราวหนึ่ง ครับนี่ผู้นี้แห้งคักบาทนี่ ไปตรวจสอบหน่อยครับเจ้าหน้าที่ว่าสั้น มาครับมา ผู้คอมเมนต์มานำเด้อครับเด้อ มากับเจ้าหน้าที่เพิ่นนำเด้อ คือตอนนี้ผมกำลังโมโหอยู่เลย โมโหนำอันคนปล้นยาง ก็พอแห้งแล้วเจ้ายังมาคอมเมนต์แบบ ที่ว่างได้ล่ะ ฟังเนี่ยครับฟังข่าวสารเนี่ยแล้วก็ผมเฮ็ดคลิปเนี่ยผมก็บอกอยู่แล้วว่ามันบ่คุ้มดอก ที่จะมาปล้นก็คือหมายถึงว่าผมน่ะรับซื้อยางพารา ผมก็อยากบอกไว้ว่ามันบ่คุ้มดอกคันมาปล้นผมหั่น มันมีเงินอยู่บ่กี่บาท ให้ให้เจ้าเข้าใจเนี่ย เจ้าก็ ฟังเอียงให้มันได้ใจความเนี่ยบ่แม่นสักแต่จะมาคอมเมนต์ อันคันเจ้าสิไปบอกเจ้าหน้าที่ผมอยู่บึงกาฬเด้อเจ้ามานำกันกับเจ้าหน้าที่พร้อม <coughs> เอา ผมล่ะ ยังสงสารอันคนขายอย่างนำกันบ่ทันเศร้าอยู่ มาเปิดเบิ่งคลิปเจ้าของจังไดจังว่ามีคนมาคอมเมนต์แปลกๆเอานี่ อันนี้ก็คือผมเอามาเป็น สีว่างเลยล่ะเอามาเป็นในการประกอบฉากเว้าถึงเรื่องนี้ ปืนที่ผมเอาลงสองกระบอกกันกับเป็นปืนผมเองถูกต้องตามกฎหมายขอจากนายทะเบียนอยู่อำเภอ อันนี้ปืนผมเคลียร์แล้วล่ะครับบ่ต้องมาทำทาเป็นดราม่าเด้อ บาทนี่ <coughs> นี่ พ่ออันศาสตร์ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย เห็นบ่กองยาง แล้วก็สาดไปน้ำหนทางด้วยเหรอ นี่เอา นี่นี่นี่สาดไปนี่ นี่ทางแดงครับ บ้านผมนี่ห่างจากผู้คนครับ ห่างจากผู้คนสองกิโลครับ ไฟฟ้านี่ผมก็ดึงเองครับ ไฟฟ้าผมก็ดึงเอง นี่สาดให้เพิ่นเบิ่งเลยนี่ซ้ายขวาเนี่ย บ่มีบ้านเรือนครับ บ่มีบ้านเรือน เออ กะ ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งกะ ผมก็ยังบอกแล้วว่ามันบ่แม่นการอวด ก็อยากให้เข้าใจว่าอย่ามาปล้นกันเถอะมันบ่คุ้มดอกประมาณนี้หั่นนะ แต่บาดนี้ก็มาคอมเมนต์แบบ เบื่อหลาย เออ เมื่อนี้ผมการไปเห็นนั่นคลิปใน YouTube เนาะ ก็รีโตนนั่น ผู้เพิ่นถือปล้นไปแล้วก็ยังมาเห็นคนคอมเมนต์ ของช่องของเจ้าของอีกอยู่ นี่แหละครับที่ผมเคยพยายามบอกว่า สถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่ง สถานที่แต่ละสถานที่พอสาดไฟมาผิดเลย มัน มันบ่คือกัน ผมบอกเลยอย่างสถานที่ผมเนี่ยอยู่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย ผมเอาปืนออกมาอวด ให้ คนในละแวก ในเขต ที่เจ้าของอยู่นี่ฮู้ มันเป็นการดีกว่าที่จะเก็บเงียบครับผมผมมองแล้วคือผมมองแล้วว่า ประกาศสักดาให้เขาฮู้ดีกว่า เพื่อที่จะเขาบ่มาปล้น เพราะว่า ผมมองแล้วว่าสถานที่ที่ผมอยู่นี่คือ มันบ่มีโจรที่แบบ ถึงขนาดกับถือปืน เอ็ม สิบหก มาปล้นคือยังในข่าวครับ ก็เลย เฮ็ด ประกาศสักดาให้โจรที่ อ่า เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะสิเว้าง่ายๆก็คือโจรกระจอกได้ฮู้ดีกว่าอย่ามาลักเล็กขโมยน้อย ระบาดนี้ครับ ถึงเจ้าสีมาถือปืน เอ็ม สิบหก มาแต่ว่าเงินข่อยหน่อยๆเนี่ย เงินข่อยมีอยู่แค่ บ่กี่บาทเนี่ยข่อยข่อยแล่นเข้าไปกดเงินในอันตู้ เอ ที เอ็ม มาซื้อเทื่อละหมื่น สองหมื่น สามหมื่นจังซี่เจ้าถือปืนที่ เอ็ม สิบหก มาปล้นข่อย เจ้าก็บ่คุ้มอยู่แล้วเจ้าได้เงินไปหลักหมื่น แล้วบาดนี้ผมก็มีปืนเจ้าก็มีปืน นั่นก็คือ มันดีบ่คันเอาที่ที่ที่ผมมันบอกออกไปเอาผมถามซ้ำนี่ล่ะ ที่ผมบอกออกไปว่าเออ มันบ่คุ้มดอกนะที่จะมาปล้นจังซี่นะครับ มันก็ได้ปะทะกันอยู่ดี ผู้ที่มาปล้นต่อให้เจ้ามีปืนผมมีปืน มันก็บ่คุ้มดอกที่จะมาปล้นเงินบ่กี่บาทประมาณนี้ครับ ฟังให้เข้าใจครับจึงมาคอมเมนต์กัน แล้วก็ จังใดก็เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้อัน พ่อค้าแม่ขายนำกันครับ ผู้ที่เพิ่นถือปล้น เพิ่นก็ถือทำลายร่างกายไปพร้อม เออผมลืมบอก ขนาด เข้าเจ้าเป็นลานประมูลยางนะครับคนคนอยู่หันผู้คนบริสุทธิ์อยู่หัน ยี่สิบคน มันยังกล้าไปปล้นแล้วภาษาหยังผม ผมอยู่ พ่อแม่ สามคนสี่คนแต่ว่าหังบอกเลยว่าอาวุธครบมือบอกเลยว่าอาวุธครบมือ ผมมันจัดให้อาวุธครบมือเลย นี่แหละ เป็นหยังคือว่าจังสัน ก็ อยากบอกให้ฮู้ล่ะ อย่าได้มาปล้นกันเถอะมันบ่คุ้มดอกจังสินะ ขนาดเข้าเจ้าอยู่กัน เป็นเศร้ากว่าคนสามสิบคนมันยังปล้นได้อ่ะ ภาษาอย่างผมอยู่ซ้ำนี่ ผมก็อยากประกาศสักดาวไปประมาณนั้นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับคอมเมนต์ก็ สร้างสรรค์เนี่ยครับ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอระบายเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ครับตามต่อจากเมื่อกี้ครับที่ผมว่าสิปิดกล้องบ่ปิดจ้อยลืมคิดพ้ออันนึงว่าสิเว้าอันนึงอยู่ ว่าสิขอบคุณนายทะเบียนครับที่เพิ่น เล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ออกใบอนุญาต ให้มีและใช้เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน นี่ครับ สถานที่ของผม ห่างไกลจากผู้คนครับ ก็อยาก ขอบคุณนายทะเบียนที่เพิ่นเข้าใจอยู่ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่ เอ่อกำลังขออาวุธปืนอยู่ แต่ว่าเจ้าของก็ แบบ อยู่ในสถานที่ซุ่มเสี่ยงแต่ว่าก็ขอบ่ทันได้ได้จังซี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับขอให้ ขอใบปสาม ให้นายทะเบียนเพิ่นใจดี <laughs> คือใจดีกับผมนี่แหละครับ เอาครับฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ